สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะพาเลาะท่ง เลาะท่งไฮ่ท่งนา หน้าแล้ง พามาแหย่ไข่มดแดงแล้วมื้อนี้ หลานน้อยก็มานำ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีแน่ แต่ว่าอ้าวอยู่ แสงแดดก็มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นลมนะ มื้อนี้สีลมๆ เลยพากันออกมาหาแหย่ไข่มดแดง พอได้กิน บ้านเฮาบ้านนอกคอกนา ก็หาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง คันบ่ค้าน คันค้านก็บ่ได้กินแล้ว คันค้านก็ได้ซื้อเพิ่น แม่นบ่พี่น้อง น้อยๆ นี่บอกให้อยู่บ้านก็บ่อยู่แล้ว แล่นนำ ว่ามันสิเมื่อยก็แล่นนำ เมื่อม่วนแท้ๆ ก็ไคกว่าเพิ่นอยู่บ้านดอก คันอยู่บ้านก็เล่นแต่โทรศัพท์ ได้หลายเติบเด้ล่ะ อยู่ถังก็ได้ แต่ว่านี่ก็เพิ่นจะไปแหย่ มันพอแล้ว กำลังสิกลับบ้านนี่ กำลังจะกลับบ้านเนาะ เพราะว่าได้หลายแล้วก็จะกลับตั๊ว มื้อหน้าจั่งมาแหย่ใหม่ พี่น้องเอ้ย นี่นะ นี่ มีนำทางนี่ก็มีแต่กกมะม่วง นี่ก็มีแต่กกม่วง ฮังมดแดงก็จะอยู่จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเฮาปลูกกกม่วงไว้หลายเนาะ นำคันแทนา เอาเบิ่ง อุ้ย อุ้ย ค่อยๆ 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 เออ ไข่ ไข่ โอ้ย บุญมัน พี่น้อง อุ้ย ฮังนี่ อุ้ย โยดลง พุ้นน่ะ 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 อุ้ย ฮังนี่หลายๆ เนาะ พุ้นน่ะ อู้ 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 อุ้ย เยอะ ค่อยนี่ โอ้ย เหี่ยซ้ำ
เข้าตาดิ
เข้าตาบ่ โอ้ย เฮ็ดก็เป็นกระสอบน่าสิไข่ น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย มาเทบัดนี้ มาเท อุ้ย โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัดก็เก่งเด้ ก็จะได้กิน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก่อนพี่น้อง ปัด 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 ปัด
บาทหนึ่งเนาะ
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่งตัวนี้ อุ้ย
น้ำก่อน โอ้ย เมื่อย โอ้ย นี่บอก โอ้ย ขวดมีน้ำเด้เนี่ย แหย่ไข่มดแดงจ้า พักผ่อน แหย่ได้แน่ล่ะก็พักผ่อน มาเลือก คือเฮาบ่ได้ใส่แป้งนะจ้ะ เป็นไข่มดแดงแบบว่าเฮาเลี้ยงไว้ตามไฮ่ตามนา บ่กล้าใส่อันแป้ง เพิ่นว่า เห็นเพิ่นว่าถ้าใส่แป้ง อันย้านเพิ่นบ่ไข่อีก เพิ่นเป็นหมัน เขาเจ้าว่า เห็นแต่เขาเจ้าว่า ว่าบ่พี่น้อง คนสอนนำ มาเก็บไปขายเนาะพี่น้อง ซ้ำนี่เด้ 50 บาท ค่ะ ใส่ของตลาด ขายผัก แม่เป้งก็หลาย ซิมก่อน ไปแกงใส่ผักหวาน ได้ไข่มดแดงแล้วสิไปหาผักหวาน ขึ้นโคกหาผักหวานเด้อบัด หวานใส่แม่น้ำจักหน่อย โอ้ย แม่เป้ง แม่เป้งเลือกต่างหาก เมื่อฮอดบ้านก็ได้ไปเลือกต่างหากนะพี่น้อง เอาไปเลือกเอาแม่เพิ่นออกก่อน เอาแม่เพิ่นไปเลี้ยงต่อเนาะ เลี้ยงต่อ ถ้าเฮามาเฮ็ดอยู่เฮือน เอาบัดไปเอาแม่มัน เฮาก็เอาขึ้นกับต้นไม้เลย ต้นไม้เลย ต้นไม้ต้นเก่า เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์ก็มาเอาอีก จ้ะ บ่สะออนนำข่อยบ่ มีแต่ไข่ตรงๆ เวลาอันบ้านเฮาหาอยู่หากิน ก็พอได้กินอยู่ คันฝนตกมาก็แฮงสิไข่ อันนี้ฝนบ่ทันตกจักเทื่อเด้ ทางอำเภอนาตาล จังหวัดอุบล แต่ว่าจังหวัดอุบลก็ตกเป็นบางหม่อง ก็ตกแฮงอยู่ดอก เพิ่นว่าลางหม่อง แต่ว่าอำเภอนาตาลนี่บ่ทันตกจักเทื่อ อำเภอนาตาล อำเภอเขมราฐบ่ทันตกจักเทื่อ